พรุ่งนี้แล้วนะคะวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 ศึกเอเชียนคัพนัดสำคัญที่หลายคนรอคอยเลย ทีมชาติไทยของเราจะเจอกับทีมชาติศรีลังกาค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกมที่เดิมพันสูงมากสำหรับเราเลย วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยเจาะลึกกันแบบเน้นๆเลยนะคะ โดยจะคุยกันในภาพใหญ่คือเรื่องของระบบการเล่น จะเป็นเรื่องแท็กติกล้วนๆเลย ไม่ลงรายละเอียดว่าใครเป็นใคร เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆ ว่าเกมพรุ่งนี้น่าจะสู้กันด้วยรูปแบบไหน
ใช่เลยครับ และต้องย้ำกันตรงนี้เลยว่าเกมนี้เป็นนัดที่ทีมชาติไทยต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นเลยนะฮะ คือเพื่อกุมความได้เปรียบเอาไว้ ถ้าให้วาดภาพจากข้อมูลทั้งหมดที่เรามีเนี่ย มันคือการต่อสู้ที่คลาสสิกมากๆ ระหว่างทีมที่เหนือกว่าอย่างไทย ที่จะครองบอลบุก กับทีมที่เป็นรองอย่างศรีลังกา ที่จะมาตั้งรับแบบมีวินัยสุดๆ
อือหือ
แล้วก็รอความผิดพลาดของเราแค่ครั้งเดียว แล้วสวนกลับทันที
ฟังดูแล้วน่าจะอึดอัดน่าดูเลยนะคะเนี่ย งั้นเรามาเริ่มแกะระบบของทีมชาติไทยกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ พอจะเห็นภาพไหมคะว่าเราจะมาในรูปแบบไหน
ครับ
ข้อมูลส่วนใหญ่เหมือนจะชี้ไปที่ระบบที่ยืดหยุ่นมากๆ ระหว่าง 4231 กับ 433
ถูกต้องเลยครับ ความยืดหยุ่นตรงนี้คือหัวใจสำคัญเลย และสิ่งที่บทวิเคราะห์ส่วนใหญ่ชี้ตรงกันนะ มันมีเอกลักษณ์เด่นๆ อยู่ 3 อย่างในระบบนี้ อย่างแรกเลยคือ การครองบอลอย่างมีเป้าหมาย
การครองบอลอย่างมีเป้าหมาย
ใช่ครับ หรือที่ผมอยากจะเรียกว่า การครองบอลอย่างอดทน มันไม่ใช่แค่การเคาะบอลไปมานะฮะ แต่มันคือการเคลื่อนบอลจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งอย่างใจเย็น บังคับให้แผงรับของศรีลังกาทั้งแผงต้องขยับตาม จนกว่าจะเกิดช่องว่างเล็กๆขึ้นมา
อ๋อ
แล้วค่อยจ่ายบอลทะลุเข้าไปโจมตี
เหมือนเป็นการครองบอลเพื่อนวดให้คู่ต่อสู้เสียสมาธิไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ แต่เอาจริง ๆ นะคะ ที่เราเคยเห็นกันมาเนี่ย ทีมชาติไทยก็มีหลายเกมที่ครองบอลเยอะมาก แต่สุดท้ายก็เจาะไม่ได้ทำได้แค่เคาะไปมาหน้าเขตโทษ ข้อมูลที่เรามีมันบอกไหมคะว่า อะไรคือความแตกต่างที่ทำให้การครองบอลครั้งนี้มันจะมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม
คำถามดีมากครับ นี่คือจุดที่น่าสนใจเลย การเจาะทีมรับลึกแบบนี้ มันเหมือนการพยายามไขตู้เซฟครับ
ไขตู้เซฟ
ใช่ครับ เราจะเอาค้อนไปทุบอย่างเดียวไม่ได้ ต้องค่อยๆ หมุนรหัสไปเรื่อยๆ อย่างอดทน ฟังเสียงคลิกที่ถูกต้อง ซึ่งคลิกในที่นี้ก็คือจังหวะที่กองหลังเขาเสียสมาธินั่นแหละครับ คือข้อมูลมันบอกว่าระบบนี้ไม่ได้พึ่งพาแค่การจ่ายทะลุช่องตรงกลางอย่างเดียว แต่สร้างโอกาสอันตรายจากการโจมตีริมเส้นกับการยิงไกลเกือบจะเท่า ๆกันเลย
อ๋อ
ซึ่งมันแปลว่าศรีลังกาจะพะวงกับทุกทิศทาง ป้องกันยากกว่าที่คิดเยอะครับ และนั่นก็นำไปสู่เอกลักษณ์ข้อที่ 2 คือเกม pressing แดนกลางที่ดุดันมาก
อ๋อ คือพอเราดันขึ้นไปสูงทั้งทีม พอเสียบอลก็ต้องรีบเอาคืนทันที
ใช่เลยครับ ระบบนี้เน้นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เสียบอล ผู้เล่นแถว 2 ต้องบีบเข้าหาทันที ตัดเกมตั้งแต่ต้นทาง ไม่ให้ศรีลังกาได้ตั้งตัวสวนกลับถนัดๆซึ่งเป็นอาวุธเดียวที่พวกเขามี
อืม
มันคือการป้องกันความเสี่ยงที่ดีที่สุด แต่ก็ต้องอาศัยวินัยสูงมากจากผู้เล่นทุกคน
เห็นด้วยเลยค่ะว่าการ pressing แดนกลางมันสำคัญ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เสี่ยงมากเหมือนกันนะคะ ถ้ามีคนนึง press ช้าไปหรือยืนตำแหน่งผิดนิดเดียว มันก็เกิดช่องว่างมหาศาลให้เขาแทงบอลยาวทะลุมาได้เลยเหมือนกันนะ
นั่นคือความจริงที่ต้องยอมรับเลยครับ มันเป็นดาบสองคม แต่จากข้อมูลการซ้อมที่ผ่านมา ดูเหมือนทีมงานจะเน้นย้ำเรื่องระยะห่างระหว่างลายเป็นพิเศษ ซึ่งถ้ารักษามาตรฐานตรงนี้ได้ มันจะลดประสิทธิภาพเกมสวนกลับของศรีลังกาไปได้เกินครึ่งเลยครับ
อือหือ
และมันก็จะส่งเสริมเอกลักษณ์ข้อสุดท้ายพอดี นั่นก็คือการขึ้นเกมริมเส้นที่เป็นอาวุธหลักของเรา
หมายถึงการใช้ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นปีกในการเจาะแนวรับล่ะคะ
ทั้งความสามารถเฉพาะตัวและการเคลื่อนที่แบบกลุ่มเลยครับ คือพอเราครองบอลอยู่ฝั่งหนึ่ง ผู้เล่นริมเส้นฝั่งตรงข้ามจะไม่ได้ยืนรอเฉยๆ แต่จะค่อยๆ หุบเข้ามาหาพื้นที่ว่างตรงกลาง มันเป็นการสร้างความสับสนให้แนวรับศรีลังกา
อ๋อ
ว่าจะตามตัวประกบดี หรือจะคุมโซนต่อไป
เข้าใจแล้วค่ะ
ซึ่งจังหวะลังเลแค่วินาทีเดียวนี้แหละครับ คือโอกาสที่เราจะจ่ายบอลเข้าไปได้
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อย คือเราไม่ได้มีดีแค่ครองบอลไปเรื่อยๆ แต่มีอาวุธรอเข้าทำอยู่เพียบเลย สรุปจุดแข็งของเราก็คือ 1. เทคนิคและความเข้าใจเกมที่เหนือกว่าชัดเจน 2. คือเกมรุกที่สมดุล เจาะได้ทั้งตรงกลาง ริมเส้น ยิงไกล 3. คือความเร็วและความคล่องตัวที่จะใช้เล่นงานกองหลังตัวใหญ่แต่ช้าของศรีลังกา
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะข้อสุดท้ายนี่สำคัญมาก ในเกมที่พื้นที่น้อยๆ แบบนี้ การกระชากหนีในจังหวะสั้นๆ หรือการพลิกตัวเร็วๆ แค่ครั้งเดียวก็อาจจะสร้างความแตกต่างได้เลย
โอเค แต่พอฟังข้อดีของเรามาเยอะๆแบบนี้ มันก็เริ่มรู้สึกหวั่นๆเหมือนกันนะคะ เหมือนมันจะดีเกินไปหน่อย มันต้องมีจุดที่เราต้องกังวลเป็นพิเศษอยู่แล้วล่ะ อะไรคือกับดักที่อาจจะรอเราอยู่ในเกมพรุ่งนี้คะ
แน่นอนครับ เหรียญมีสองด้านเสมอ และจุดอ่อนของไทยที่ข้อมูลชี้ให้เห็นก็มีอยู่ 3 ข้อหลักๆ ที่น่าเป็นห่วงมาก ข้อแรกคือปัญหาคลาสสิกเลยครับ ความไม่เฉียบคมในจังหวะสุดท้าย
อือหือ ข้อนี้
แต่สถิติการเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูยังไม่ดีเท่าที่ควร ซึ่งในเกมที่อึดอัดแบบนี้ การปล่อยโอกาสทองหลุดลอยไป มันจะสร้างความกดดันให้ตัวเอง
ข้อนี้น่ากลัวจริงค่ะ โอกาสยิง 20 ครั้งแต่ไม่เข้าเลยนี่เห็นมาบ่อย แล้วข้อ 2 ล่ะคะ
ข้อ 2 คือ การรับมือกับบอลยาวและลูกกลางอากาศครับ เวลาที่เราบุกเพลินๆ แล้วโดนตัดบอลได้ การโยนยาวข้ามแผงกองกลางมาเลย เป็นรูปแบบที่มักจะสร้างปัญหาให้เราเสมอ โดยเฉพาะการชิงจังหวะโหม่งในพื้นที่ว่างหลังแนวรับ
อืม และการเสียสมาธิท้ายเกมนี่คงเป็นข้อสุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ การขาดสมาธิในช่วง 15 นาทีสุดท้าย ไม่ว่าจะนำอยู่หรือเกมยังเสมอ มันเป็นช่วงเวลาอันตรายที่เรามักจะก่อความผิดพลาดง่าย ๆ ขึ้นมาเอง
อืม
ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่การเสียประตูที่ไม่น่าจะเสียได้เลย
ประเด็นเรื่องบอลยาวกับสมาธิท้ายเกมนี่น่ากลัวเลยนะคะ เพราะมันเหมือนเราสร้างปัญหาให้ตัวเอง แล้วทีมอย่างศรีลังกาที่รออย่างอดทนมาทั้งเกม ก็น่าจะรอฉวยโอกาสแบบนี้อยู่พอดีเลยสิคะ
ตรงประเด็นที่สุดครับ
เหมือนกับว่าจุดแข็งของเขาถูกสร้างมาเพื่อรอความผิดพลาดของเราแบบนี้เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ จุดแข็งของศรีลังกามันสอดรับกับจุดอ่อนของเราพอดีเป๊กเลย อย่างแรกคือเกมรับลึกเป็นบล็อก 2 ชั้น หรือที่เรียกกันว่า low block พวกเขาจะถอยผู้เล่นเกล็บทั้งหมดลงไปยืนคุมโซนในแดนตัวเองทำให้แทบไม่มีพื้นที่ให้เราเล่นเลย
แล้วเรื่องความแข็งแกร่งทางร่างกายที่ได้เปรียบเราด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ผู้เล่นศรีลังกามีรูปร่างสูงใหญ่และแข็งแรง เหมาะมากกับการปะทะและการป้องกันลูกกลางอากาศ ดังนั้นการโยนบอลเข้าไปวัดในเขตโทษ อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนักสำหรับเรา และจุดแข็งข้อสุดท้ายของพวกเขาที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เกมสวนกลับด้วยบอลยาว
อือหือ
ซึ่งมันตรงกับจุดอ่อนของเราพอดิบพอดี พวกเขาจะใช้ผู้เล่นปีกที่เร็วมากๆ วิ่งหาช่อง แล้วกองหลังจะสาดบอลยาวขึ้นหน้าทันทีที่ตัดบอลได้ ใช้การผ่านบอลแค่ 1-2 ครั้งก็ถึงหน้าประตูเราแล้ว
ฟังดูเหมือนเป็นยาพิษสำหรับสไตล์การเล่นของเราเลย แต่ในทางกลับกันศรีลังกาก็ต้องมีจุดอ่อนให้เราเล่นงานเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีแน่นอนครับ และชัดเจนมากด้วย อย่างแรกคือ คุณภาพในการจ่ายบอลต่ำ พอโดนเรา pressing เร็วๆเข้าไป พวกเขามักจะลนลานและจ่ายบอลเสียเองง่าย
อ๋อ อันนี้เป็นโอกาสของเราเลย
ๆ ใช่ครับ นี่คือโอกาสทองเลย อย่างที่สองคือ เกมรุกที่ไม่มีรูปแบบ นอกจากบอลยาวแล้ว แทบจะไม่มีการเข้าทำรูปแบบอื่นเลย และจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดคือ แนวรับที่เคลื่อนที่ช้า
อืม
ถึงจะตัวใหญ่แข็งแรง แต่พอเจอผู้เล่นของเราที่คล่องตัวกว่า สลับตำแหน่ง วิ่งตัดไปมาตลอดเวลา พวกเขาจะมีปัญหาแน่นอน
เอาละค่ะ พอเห็นภาพรวมทั้งหมดของทั้งสองทีมแล้ว ถ้าให้ลองวาดภาพเกมในวันพรุ่งนี้ มันน่าจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนคะ
รูปเกมน่าจะค่อนข้างชัดเจนและเดาได้ไม่ยากเลยครับ ทีมชาติไทยจะเป็นฝ่ายครองบอลบุกแทบจะฝ่ายเดียว เปอร์เซ็นต์การครองบอลอาจจะสูงถึง 65-70%เลยด้วยซ้ำ
โอ้โห อ
ในขณะที่ศรีลังกาจะลงไปตั้งรับกัน 10 คนในแดนตัวเอง แล้วทิ้งกองหน้าตัวเป้าไว้แค่คนเดียว รอเก็บบอลยาวอย่างอดทน
แปลว่ากุญแจสำคัญที่สุดของเกมนี้สำหรับฝั่งไทยก็คือประตูแรกเลยใช่ไหมคะ ถ้าเรายิงได้เร็วเท่าไหร่ เกมก็จะยิ่งเข้าทางเรามากขึ้นเท่านั้น
ถูกต้องที่สุดครับ ประตูแรกคือตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริง และจากข้อมูลทั้งหมดนะฮะ แนวทางการเข้าทำที่จะเป็นตัวตัดสินเกม ก็น่าจะมาจาก 3 ทางหลักๆ คือการเจาะทางริมเส้น การจ่ายบอลทะลุช่องในจังหวะที่กองหลังเขาเสียสมาธิ และสุดท้ายคือลูกตั้งเตะ ซึ่งเป็นโอกาสทองเสมอในการเจอกับทีมที่มาอุดแบบนี้
ซึ่งถ้ามองจากภาพรวมทั้งหมดแล้ว ผลการแข่งขันที่คาดการณ์จากข้อมูลก็ค่อนข้างจะเอนมาทางฝั่งไทย โอกาสที่เป็นไปได้สูงคือ ไทยน่าจะชนะด้วยสกอร์ 2-0 หรือถ้าวันนั้นเราฝืดจริง ๆ ยิงยังไงก็ไม่เข้า ก็อาจจะจบแบบหืดจับที่ 1-0 ซึ่งสกอร์หลังนี่มันเหมือนนั่งดูหนังระทึกขวัญ 90 นาทีเลยนะ
ใช่ครับ แต่ก็ต้องย้ำเหมือนเดิมว่า แม้เราจะดูเหนือกว่าในทุกมิติ แต่ประมาทเกมสวนกลับของเขาไม่ได้เด็ดขาด พลาดแค่ครั้งเดียว เราอาจโดนลงโทษถึงแพ้ได้เลย
ชัดเจนมากค่ะ สรุปแล้วมันคือการต่อสู้กันระหว่างความคิดสร้างสรรค์ในเกมรุกของเรา กับวินัยที่เข้มข้นในเกมรับของศรีลังกา
ครับ และผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นให้ได้ขบคิดกันต่อสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้นะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันชี้ไปที่เรื่องของระบบและแท็กติกเป็นหลัก แต่คำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับเกมแบบนี้ อาจไม่ใช่คำถามที่ว่า ระบบของเราจะสร้างโอกาสได้หรือไม่ เพราะจากข้อมูลทั้งหมดเราค่อนข้างมั่นใจว่าสร้างได้แน่
แต่เป็นคำถามที่ว่า
แต่เป็นคำถามที่ว่า ระบบนี้มีคำตอบสำหรับจุดอ่อนของตัวเองหรือยัง หรือพูดให้ง่ายกว่านั้นคือ เราจะเปลี่ยนความเหนือกว่าในสนามให้เป็นประตูที่เด็ดขาดได้อย่างไร โดยเฉพาะเมื่อต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่ไม่ได้สนว่าจะเล่นสวยงามหรือไม่ แต่พวกเขารอคอยความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวของเราเพื่อลงโทษ
อืม
ดังนั้นเกมพรุ่งนี้มันจึงเป็นบททดสอบความนิ่ง และสภาพจิตใจของทีมชาติไทย ไม่น้อยไปกว่าเรื่องของแท็กติกในสนามเลยครับ ว่าเมื่อถึงนาทีที่ 80 แล้ว สกอร์ยัง 0-0 เราจะยังคงเชื่อมั่นในระบบ หรือจะเริ่มร้อนรนจนเสียกระบวนไปเอง นั่นคือสิ่งที่น่าจับตาดูที่สุดครับ